โอเคนะครับผมก็ขอกลับสวีดัสและก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOPNA CH นะครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมใหม่นะครับผมมาอัปเดตอีกแล้วนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของอากิจกรรม นี่นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับผมอ่ะคือจะเป็นทางด้านของอ่าปีศาจวุ่นวายผมฟรีไฟเทพซ่านะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะเข้ามาใน patch ที่ โอ บี ที่ สี่สิบสาม นะครับผมก็คือการอัปเดต patch ใหม่นะครับผมอ่ะก็จะแจ้งในคลิปนี้ด้วยนะผมคืออัปเดต patch ใหม่นะครับผมวันที่เท่าไหร่นะผมแล้วก็กิจกรรมที่เข้ามาคือวันที่เท่าไหร่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมนะครับสำหรับท่านผู้ชมใหม่นะผมที่เข้ามานะผมที่ยังไม่กดไลค์หรือกด subscribe นะผมกับผมก็รบกวนฝากกดให้กับผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมอ่ะก็พร้อมแล้วนะครับผมก็ไปชมกันเลยนะครับผมว่ามันจะอะไรใหม่นะผมที่เข้ามาบ้างนะครับผมก็ชุดเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ไปกันเลยครับผมนะครับผมสำหรับไอตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นการอัปเดต patch ใหม่นะครับผมเป็น โอ บี ที่ สี่สิบสาม นะครับผม ก็ จะอัปเดตในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับผมก็คือประมาณ สองสาม วัน สี่ วัน ห้า วันประมาณนี้นะครับผมก็จะอัปเดต patch ใหม่นะครับก็ของใหม่นะครับผมที่จะเข้ามานะผมก็มีเยอะแยะเลยนะครับผมแต่สำหรับอีเวนท์ที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะผมก็จะเป็นหน้าของอาปีศาจวุ่นวายหรือกิจกรรมตัวนี้นะผมที่ผมจะมารีวิวนะครับผมอัปเดต patch มาในวันที่ ยี่สิบสี่นะผม ยี่สิบห้านะผมก็ สำหรับกิจกรรมตัวนี้นะผมก็จะเข้ามาประมาณวันที่สามกุมภานะครับผมสำหรับอา ปีศาจวุ่นวายตัวนี้นะผมแล้วก็จะมีเป็นบางสิ่งนะครับผมที่เข้ามาให้แบบรับไปก่อนนะครับผมก็ ค่อยไปดูในปฏิทินปีศาจวุ่นวายนะผมอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมสำหรับการอัปเดต patch ใหม่นะครับผมก็มีอะไรอัปเดต เยอะแยะนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับอ่าอันที่หนึ่งนะครับผมอ่ะก็จะเป็นทางด้านของอ่าปฏิทินปีศาจวุ่นวายนะครับผมหรือฟรีไฟเทพซ่านะครับสำหรับอ่าตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของอ่าปฏิทินนะครับผมเป็นปฏิทินกิจกรรมเป็นตารางกิจกรรมกิจกรรมนะครับผมอ่ะสำหรับไอตัวที่หนึ่งนะครับผมของบัตรสร้างห้องนะครับผมก็ เป็นการแจกบัตรสร้างห้องฟรีนะครับผมแล้วก็เป็นแบบอ่าเล่นได้ไม่จำกัดนะครับผมในบัตรนั้นนะครับผมก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกรานะครับผมถึงวันที่ สิบแปด กุมภานะครับผมแล้วก็อันที่สองนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของอ่าแผ่นเสียงนะครับผมเป็นแผ่นเสียงปีศาจวุ่นวายนะครับผมก็แจกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะครับผมถึงวันที่ สิบสอง นะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของอ่าไต่แรงสี่สี่นะผมรับท่าทางถ่ายรูปแรงนะครับผม ฟรี สามสิบ วันนะครับผมก็ กิจกรรมตัวนี้นะผมก็เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาถึงวันที่สิบเอ็ดกุมภานะครับผมแล้วก็อันที่สองนะครับผมก็จะเป็นท่าทางกับเป็น skin ปืน เอ เค นะครับผมสิบห้าวันเหมือนกันนะผมส่วนท่าส่วนท่าทางนี้จะได้ถาวรนะครับผมก็ตัวนี้เป็นก็เป็นท่าทางตัวใหม่นะครับผมสำหรับระยะเวลากิจกรรมตัวนี้นะผมก็เข้ามา login นะผมวันที่สามกุมภาและถึงวันที่สี่กุมภานะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็จะเป็น รับเคียวฟรีนะครับผมก็ตั้งแต่วันที่ สิบกุมภาพันธ์นะครับผมถึงวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับผมก็เข้ามาเล่นหรือ login นะครับผมเพื่อลุ้นรับนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็จะเป็นอาแลกรับรถปีศาจวุ่นวายนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ skin รถจิ๊บนะครับผมก็กิจกรรมตัวนี้นะครับผมก็เริ่มตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์ถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับส่วนสำหรับชุดตัวละครผู้หญิงนะครับผมก็เป็นแจกฟรีเหมือนกันนะครับผมก็เก็บโทเค็นระเบิดนะครับผมเพื่อมาแลกรับชุดปีศาจนะครับผมเป็นชุดแบบหัวจันทานะผมเป็นหัวจันทาขาวแดงอีกตัวหนึ่งเลยนะผมที่สวยนะครับผมก็สำหรับระยะเวลากิจกรรมตัวนี้นะผมก็เริ่มตั้งแต่วันที่สามกุมภาพันธ์ถึงวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับผมอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับปฏิทินปีศาจวุ่นวายนะครับโอเคนะครับผมสำหรับปฏิทินวุ่นวายก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับปฏิทิน ปีศาจวุ่นวายนะครับผม สำหรับอันนี้นะครับผมก็จะเป็นทางหน้าของหน้ากิจกรรมนะครับผมเป็นหน้าแบบอ่าหน้าแผนที่ของกิจกรรมในการเล่นนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็มีแบบอ่ามีรูปตู้ชุบมีรูป AirDrop นะครับผมมีรูปของเคลลี่นะครับผมแล้วก็มีรูปเห็ดมีรูปเครื่องบินแล้วก็มีรูปอ่า คลังเสบียงนะครับผมอ่ะนี่ก็หน้าหน้ารูปแผนที่เกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับอ่าตัวนี้นะครับผมส่วนด้านข้างนะครับผมก็จะมีทางหน้าของอ่ากล่อง login นะครับผมเป็น skin ปืนนะครับผมแล้วก็จะเป็นชุดนะครับผมเป็นชุดตัวละครผู้ชายนะครับแล้วก็อีกอันข้างล่างนี้น่าจะเป็นแบบอ่าเกมให้เล่นนะครับผมเพื่ออ่าผ่านด่านไปแต่ละด่านประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่าความคิดผมนะครับ ผมก็เป็นประมาณนี้นะครับนี่เวลาเรากดเข้าตัวเกมมานะผมไอ้ที่ปุ่มด้านล่างเมื่อกี้นะครับผมก็จะเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ก็จะมีแบบอ่าลำดับนะผมเป็นลำดับอ่าอยู่ตรงที่วงขอบสีแดงไว้นะผมก็จะเป็นอ่าลำดับ การเราเก็บอ่าของเพื่อมา ลุ้นรับรางวัลนะผมเพื่อมาเล่นกิจกรรมนะครับผมว่าเราถึงอันไหนอันไหนเพื่อปลดล็อกไปแต่ละขั้นนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับอ่าแผนระบบเกมนะครับผมเป็นระบบอีเวนต์ของอ่ากิจกรรมปีศาจวุ่นวายตัวนี้นะครับผมโอเคนะผมไปกันต่อเลยนะครับผมสำหรับอ่าอันแรกนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของอ่าอาวุธกันก่อนนะครับผมผมจะไล่อาวุธอาวุธนะครับผมแล้วก็จะเป็นพวกของต่างไปถึงชุดตัวละครนะครับผมอ่ะ โอเคสำหรับอันแรกนะผมก็จะเป็นทางด้านของมีดนะครับผมเป็น skin มีดปลานะครับผมนี่นะครับผมสำหรับมีดปลาตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมดูรอบๆนะครับก็จะเป็นแบบธีมส้มเหลืองนะครับผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์แบบควันสีดำนะครับผมอยู่ตรงอ่าปลายมีดนะครับผมนี่ เป็นควันสีดำที่วิ่งอยู่ตรงอ่าคมมีดประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับอ่ามีดปลานะครับผมโอเคนะผมอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของอ่า skin มีดนะครับผมก็ตัวนี้นะผมก็จะเป็นมีดหัวตัดนะครับผมเป็นมีดหัวตัดประมาณนี้เลยนะผมเป็นเหมือนอ่าเขี้ยวอะไรสักอย่างนะครับผมอ่าเป็นคมอีกเป็นแหลมๆขึ้นมาอีกด้านหนึ่งนะครับผมเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบอ่าคมของมีดประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับโมเดลมีดตัวนี้นะครับผมเนี่ยเป็นมีดที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆเลยนะผมเป็นมีดธรรมดานะครับผมโอเคนะผมอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของเคียวนะครับผมอ่ะเคียวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์อ่าแสงสีแดงนะครับผมเป็นแสงไฟสีแดงประมาณนี้นะครับผมเป็นแสงไฟสีแดงประมาณนี้นะผมแล้วก็มีเส้นแบบอ่าเส้นเลือดประมาณแบบสีเลือดนะครับผมวิ่งรอบอ่าด้ามเคียวประมาณนี้นะผมก็ส่วนอ่าหัวเคียวใบมีดเคียวนะครับผมก็จะเป็นเอฟเฟกต์ไฟสีแดงออกมาเป็นประมาณนี้นะผมลุกโชนออกมาประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับอ่าเคียวนะครับผมนี่ดูรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่เวลาถือก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับผมอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ skin ปืนนะครับผม skin ปืนตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของปืน เอ็ม สิบสี่ นะครับผมอ่ะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมเป็นหน้าปีศาจนะครับผมเป็นหน้าปีศาจอ่าที่ก่อความวุ่นวายนะครับผมนี่ประมาณนี้นะผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนอ่าเส้นผมนะครับผมออกตรงหัวอ่ากะโหลกนะครับผมตรงที่กลางปืนประมาณนี้นะผมเป็นเอฟเฟกต์ไฟสีดำแดงนะครับผมวิ่งออกเหมือนแบบทรงผมที่แบบ ผมปีศาจยาวประมาณนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็รูปโมเดลปืนจาก เอ็ม สิบสี่ ก็เปลี่ยนไปนะครับผมนี่เป็นประมาณนี้เลยนะผมแล้วก็จะมีแบบเอฟเฟกต์ประกายไฟนะครับผมออกจากอ่า ปลายกระปืนนะผมปลายกระบอกปืนนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมดูรอบๆนะครับผมส่วน ค่าสถานะปืนนะครับผมนะครับผมสำหรับค่าสถานะปืนของ อา เอ็ม สิบสี่ นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ R ลั่นสองนะผมลั่นสอง reload หนึ่งนะครับผมแล้วก็ลบทางด้านของ magazine นะครับผมอ่ะสำหรับปืน R เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ เอ้ย เอ็ม สิบสี่ ตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับค่าสถานะปืนนะครับผมก็สำหรับผมถามว่าดีไหมมันก็ดีนะเป็น เอ็ม สิบสี่ ที่ลั่นเร็วแล้วก็ อ่า บวกทางด้านของ reload นะผมก็แบบอ่ายิงเร็วแล้วก็ reload นะครับผมสำหรับผมก็ว่าดีนะแต่มันลด magazine แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมว่าเรามี reload เร็วนะครับผม จาก สิบสี่ นัดก็เหลือประมาณ สิบสาม นัดไหมนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับปืน เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ โอเคนะผมอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นปืนเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของปืนอ่า เอ ซี แปดสิบ นะครับผมนะครับผมสำหรับอ่าปืน เอ ซี แปดสิบ นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมเป็นลายแบบด้ามปืนนะผมบรรท้ายปืนนะผมก็จะเป็นเหมือนมือปีศาจออกมาประมาณนี้ผมมีกรงเล็บอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเอฟเฟกต์อ่าแสงแสงสีแดงดำเหมือนเดิมกับอ่าที่วิ่งอยู่บนด้ามมีดป่าเลยนะครับผมนี่เป็นแสงประมาณนี้นะครับผมวิ่งรอบปืนจากอ่าปลายกระบอกปืนนะครับผมมาถึงบั้นท้ายของปืนนะครับผมนี่ก็ดูรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าเวลาถือนะผมเวลาถือก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่แต่ก็ไม่เท่เท่าแบบปืน เอ็ม หนึ่งสี่ ตัวเมื่อกี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับอ่าปืน เอ ซี แปดสิบ นะครับผมนะครับสำหรับค่าสถานะนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของบวกระยะสองนะครับผมบวกความเร็วในการเคลื่อนที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ลบแมกกาซีนลงหนึ่งนะครับสำสำหรับค่าสถานะของปืน เอ ซี แปดสิบ ตัวนี้นะครับผมสำหรับผมผมมองว่ามัน ยังไม่ perfect เท่าไหร่นะครับผมสำหรับปืนตัวนี้นะครับผมมันบวกระยะก็จริงนะผมบวกความเร็วในการเคลื่อนที่ก็จริงนะผมแต่มันลบแมกกาซีนนะครับผมแต่ถ้าเป็นแบบอ่าบวกระยะหรือว่าบวกลั่นมาประมาณนี้อันนี้ผมจะว่าผมจะมองว่ามันดีอยู่นะครับอ่ะมันก็แล้วแต่คนใช้นะครับผม แต่สำหรับผมผมก็ว่าไม่เท่าไหร่นะครับผมโอเคนะผมปืนกระบอกต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นทางด้านของอ่าปืนโทก้อนนะครับผมสำหรับปืนโทก้อนตัวนี้นะครับผมนี่ก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นแบบอ่า เปลี่ยนโมเดลมานิดนึงนะผมบั้นท้ายปืนก็เปลี่ยนนะผมตรงกลางปืนก็เปลี่ยนเป็นแบบมือปีศาจนะผมที่จับปืนตรงกลางปืนแล้วก็อ่าใต้ปืนนะครับผมนี่เหมือนเราจะยิงปืนอ่ะเออเหมือนมือปีศาจออกมาจับประมาณนี้แล้วก็มีเอฟเฟกต์แสงสีแดงดำออกมาเหมือนกันกับอ่าทุก skin ปืนเลยนะครับผมนี่ก็คือแบบอย่างสวยอ่ะตัวนี้อ่ะ คือแบบโคตร rare ผมคิดว่าน่าจะมาในแถบแดงหรือเปล่านะผมถ้าผมไม่ทายนะผมผมคิดว่ามันจะมาในทางด้านของอ่าลูกแก้วหอคอยอ่ะที่ว่าเก็บลูกแก้วสี่ลูกไปแลกนะครับผมผมคิดว่าอย่างนี้นะไม่งั้นก็จะมาในทางด้านของอ่าตู้แปดทีนะครับผมสำหรับความคิดผมนะครับผมก็น่าจะประมาณสองกิจกรรมนี่แหละนะครับผมผมไม่คิดว่ามันมันไม่น่าจะมาในรังผึ้งหรอกนะครับผมแต่ก็ไม่แน่นะครับผมเผื่อแบบอ่ามาในรังผึ้งแบบสามปืนแล้วก็มีชุดหนึ่งชุดประมาณนี้อันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมก็รอมันเข้ามานะครับผมโอเคนะครับผมก็ดูรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับปืนโทก้อนนะครับผมนี่เวลาถือนะครับผมก็จะ เท่อย่างนี้เลยนะครับผมสำหรับค่าสถานะปืนโทก้อนตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของเจาะเกราะสองนะครับผมลั่นเร็วหนึ่งแล้วก็ลบแมกกาซีนลงหนึ่งนะครับผม นี่ก็จะเป็นแบบถามผมว่ามัน perfect ไหมผมว่ามัน perfect นะก็แบบเจาะเกราะแล้วก็ลั่นเร็วด้วยแล้วก็แต่ว่ามันลบทางด้านของแมกกาซีนลงนี่นี่แหละคือข้อเสียของมันคือมันลบแมกกาซีนนี่แหละครับแต่ patch หน้านะผม patch patch เนี่ย patch โอ บี ที่ สี่สิบสาม นี้ผมที่จะอัปเดตนี่ก็คือโทก้อนมันจะโดน nerf ลงนะผมโดน nerf ทั้งระยะแล้วก็โดน nerf ทั้งอ่า damage ลงนะครับผมคือแบบเบามากเลยนะครับผมสำหรับโทก้อนใน patch โอ บี ที่ สี่สิบสาม ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมสำหรับปืนโทก้อนนะครับผมโอเคนะผมอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ ice wall นะครับผมสำหรับ ice wall นะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมสำหรับด้านหน้านะผมดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบมือกรงเล็บปีศาจนะครับผมอยู่ปิด ice wall ประมาณนี้ผมแล้วก็จะมีแบบแสดงผลได้นะผมเปิดออกมาแล้วก็เป็นหน้าปีศาจที่ยิ้มนะผมเป็นเอฟเฟกต์ไฟที่วิ่งอยู่ตรงกลาง ice wall ประมาณนี้นะครับผมส่วนด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะมีเส้นแดงๆเป็นประมาณนี้ผมเป็นเหมือนแบบอ่า เหล็กประมาณนี้นะผมที่ลงมาทางด้านล่างหลังนะครับผมเป็นรูประมาณนี้เลยนะครับโอเคอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นหน้าของกระเป๋านะครับผมสำหรับกระเป๋านี้ก็อย่างเท่นะผมเป็นแบบเปิดออกมาเหมือนอ่า ice wall เหมือนกันนะครับผมเป็นปีศาจเปิดกระเป๋าแยกออกมาเป็นประมาณนี้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยแล้วก็จะมีหน้าปีศาจโผล่ออกมานะผมแล้วก็พร้อมกับอ้าแขนรับประมาณนี้นะครับผมนี่ครับผมเลเวลสามก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมส่วนไปดูเลเวลสองนะผมเลเวลสองก็จะเป็นประมาณนี้เป็นแบบอ่าเหมือนดวงตานะครับผม อ่านี่เป็นเหมือนดวงตาเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับอ่าเลเวลสองนะครับส่วนเลเวลหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นแบบเหมือนดวงตาตัวเล็กๆประมาณนี้นะครับผมตัวเล็กๆน่ารักน่ารักประมาณนี้นะครับผมอ่ะ นี่ก็เป็นอันกระจิตริดเดียวนะครับผมนี่เวลาสะพายนะครับผมสำหรับเวลาสะพายก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเอฟเฟกต์ก็จะแสดงอยู่ข้างหลังเราเลยนะผมเป็นหน้าปีศาจออกมาประมาณนี้นะผมสำหรับเลเวลสามนะผมกระเป๋าตัวนี้ก็น่าจะเป็นแบบแถบแดงนะครับผมไม่ใช่ที่แบบแถบสีฟ้านะครับผมโอเคนะครับผมอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ skin รถกิฟต์นะผมที่มันแจกฟรีนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นหน้าปีศาจล้อม อ่าทางด้านข้างทางด้านหน้าแบบเต็มรถอ่ะอืมนะครับผมก็จะเป็นธีมรถสีแบบส้มแดงเหลืองประมาณนี้นะครับผมเป็นหน้าปีศาจที่แบบอยู่ด้านข้างนะผมเวลายิ้มแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟที่ออกข้างดวงตาประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับรถกิฟต์นะครับผมโอเคนะผมอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นอ่าท่าทางที่แจกฟรีนะครับผมนี่ก็จะเป็นท่าทางกระโดดยกขาประมาณนี้นะผมแล้วก็เต้นนะครับผมนี่สำหรับท่าทางตัวนี้นะผมก็ login ตั้งแต่วันที่สามแล้วก็วันที่สี่ สองวันเท่านั้นนะครับผมก็ท่าฟรีตัวนี้ไม่ได้เลยนะผมเป็นท่าฟรีเต้นประมาณนี้นะครับผมอย่างเท่นะผมนี่กระโดดลงอย่างเท่ เนี่ยนะครับผม โอเคนะผมอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นท่าทางเหมือนกันนะผมส่วนท่าทางตัวนี้ก็น่าจะเป็นแบบท่าทางเติมนะครับผมก็ดูครับผมก็แบบเหมือนแบบกางแขนแล้วก็มีแบบมือปีศาจเข้ามานะครับผมนี่แล้วก็ตบเข้าตัวเองนะครับผมก็จะเป็นแบบระเบิดขึ้นลอยขึ้นฟ้านะผมก็เป็นหน้าปีศาจยิ้มนะครับผมแล้วก็ จะตกลงมาแบบนั่งอยู่บนมือปีศาจประมาณนี้นะผม นี่นั่งขาขึ้นประมาณนี้นะผมเนี่ยอย่างเท่เลยนะผมสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับผมเป็นท่าทางที่แบบนั่งค้างนะครับผมไม่แบบอ่าไม่หยุดอ่ะเออคือแบบแสดงผลที่แบบค้างไปเลยนะผมเหาะแบบตลอดเวลานะครับผมแต่จะอ่าลอยขึ้นอยู่กับที่นะครับผมไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับท่าทางตัวที่สองนะครับผมโอเคนะครับผมอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของชุดตัวละครนะครับผมสำหรับชุดตัวละครตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับผม สำหรับชุดผู้หญิงนี้แยกได้ทั้งหมดนะผมก็แยกได้ทั้งหมดห้าชิ้นก็จะเป็นทรงผมนะครับผมผ้าปิดปากนะครับผมเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านะครับผมนี่อย่างเท่เลยนะครับผมสำหรับหัวจันทราใบที่สองนี่เป็นหัวจันทราที่แบบเปียแบบมัดจุกมัดจุกด้านหลังประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตรงเสื้อนะผมก็จะเป็นรอยที่แบบร้อยเสื้อก็จะเป็นเสื้อที่แบบอ่าร้อยด้วยเชือกประมาณนี้ผมเป็นเอวลอยประมาณนี้นะผมส่วนสายรัดนะครับผมก็จะใส่เป็นแบบโซ่ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ก็สวยอยู่นะครับผมสำหรับผมก็ว่าสวยอยู่นะก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับเซตผู้หญิงนะครับผมอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นหน้าของเซตตัวละครผู้ชายนะครับผมนี่ถ้าเปิดตัวของตัวละครผู้ชายก็จะมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นปีศาจประมาณนี้นะครับสำหรับชุดธรรมดานะผมก็จะเป็นสีขาวดำนะผมเป็นเขาสีดำประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ชุดมันจะสามารถเปลี่ยน skin เองได้นะผมเนี่ยมันจะแบบเปลี่ยนมาเป็น skin สีแดงนะผมเป็นแบบตัวปีศาจนะครับผมจากตัวธรรมดาที่เราใส่สีขาวนะผมมันก็จะแสดงผลอ่าเปลี่ยนสลับชุดเองเป็นสีแดงประมาณนี้นะผมอันนี้ไม่แน่ใจนะผมว่าใส่แค่บางชิ้นได้ไหมหรือว่าต้องใส่อ่าทั้งหมดทั้งครบเซตนะครับผมอันนี้คือไม่แน่ใจนะผมก็เดี๋ยวจะหาคำตอบมาให้นะครับผมไม่ไม่อันนี้ตัดทิ้งนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่าชุดตัวผู้ชายนะครับผมนี่ นะครับผมก็มันก็จะแบบกลายร่างเองนะผมเปลี่ยนสลับร่างเองนะผมโดยที่เราไม่ต้องกดนะผมก็จะมีเอฟเฟกต์สีแดงนะผมออกจากด้านหลังประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เซตตัวของผู้ชายนะครับผมก็จะมีโซ่ของคอสำหรับธรรมดานะผมส่วนตัวปีศาจนะผมก็จะมีแบบอ่าเหมือนมือออกมาข้างหลังเสื้อประมาณนี้นะครับผมก็จะมีหน้ากากอยู่มีเขาสีแดงเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับเซตตัวละครผู้ชายนะครับคือเราวิ่งนี่นะผมก็จะมีเอฟเฟกต์วิ่งออกมาเป็นประมาณนี้นะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเซตตัวของผู้ชายนะครับผมนี่ ก็สำหรับเซตของผู้ชายนะครับผมก็แยกได้ทั้งหมดอ่าสี่ชิ้นนะครับผมก็จะเป็นเสื้อนะครับผมกางเกงนะครับผมแล้วก็รองเท้าแล้วก็เป็นทางด้านของผ้าปิดปากนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางด้านของอ่า hood หรือหมวกนะครับผมเป็นทางด้านของหมวกหรือทรงผมนะครับผมจบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับอ่าอีเวนต์กิจกรรมปีศาจวุ่นวายนะผม Free Fire เทพซ่านะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับอ่ากิจกรรมตัวนี้นะครับผมอ่ะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับผมก็ จะมาหลังอัปเดต patch นะครับผมคือกิจกรรมให้เข้ามาเล่นก็น่าจะประมาณวันที่สามกุมภานะครับผมอัปเดต patch ก็จะวันที่ยี่สิบสี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับผมกับผมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าดูแล้วชอบใจนะครับผมก็อย่าลืมปุ่มกดไลค์กดแชร์กด subscribe อยู่ใกล้ๆก็รบกวนฝากกดให้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมกับผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าหรือ อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.